คือคอข้างในอะมันเหมือนเดิม
อันนี้ อืม
เหมือน
อันนี้ robot อะไรครับ
นี่เป็นเขาเรียกว่า โรงงานเขาเปลี่ยนจาก AGV ที่เดินตามเส้น
AGV ครับ
มากลายเป็น AMR ที่ไม่ต้องใช้เส้น
AMR ไม่ต้องใช้เส้นละ ไม่ใช่ต้องใช้เส้นก็คือไม่ต้องเด็กมีเส้น
ไม่ต้องมีเส้นที่พื้นเลย
นะ อ๋อครับผม
มันก็จะวิ่ง
เด็กเส้นนี่ซวยเลยทีนี้
ไม่ใช่
ไม่ต้องมีเส้นละ
อ่า
อันนี้ก็คือ robot ส่งของทั่วไป
ใช่อันนี้เป็นส่งของทั่วไปถ้าเป็นในร้านอาหารโรงพยาบาลก็ง่ายๆก็ส่งก็ใช้ตัวนี้
ตัวนี้เลย ส่งยาส่
ส่ง
ง
ยา
อุปกรณ์
อุปกรณ์การแพทย์ส่งตัวอย่าง
ส่ง อุปกรณ์การแพทย์ตัวอย่าง
เลือด
เลือดทุกอย่าง
คือระหว่าง
ใช้ตัวนี้ไป
อะไรอะเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกับเจ้าหน้าที่ระหว่างเจ้าหน้าที่กับคนไข้
ครับ
ในวอร์ด
อ๋อตัวนี้
ได้หมดในตึกตรวจ ได้หมด
แล้วตัวนี้ขยับได้ไหมพี่
ขยับได้ เดี๋ยว
รอก่อน
แม่ เพิ่งจะเปลี่ยนเข้าตัวนี้ไง
โอเคเอาตัวนั้นก่อนก็ได้ ส่วนตัวนี้คือ
<laughs> ตัวนี้ก็เป็น
สำหรับส่ง
เอาง่ายๆคือถ้าตัวเนี้ยมา ซูมกล้องมาตัวนี้
ครับผม
มันคือฐานมันคือขาของตัวนี้ไง
อ๋อ คือตัวเดียวกันนี่แหละ
เนี่ยมันคือขา
อ๋อนี่ก็คือเป็นนี่
ส่วนขา
อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราจะ
ส่วน top ขึ้นมาเนี่ยจะใส่อะไรก็ได้
ท็อปคือใส่อะไรก็ได้
จะเป็น shelf จะเป็นเก้าอี้
พาคนนั่งพาคนไปหาหมอต่อไปไม่ต้อง
จะเป็น ได้หมด
มีแชร์
ไม่ต้องมีวีล แชร์
wheelchair man ละ เรียกยากมากเลย wheelchair man หรือว่าเนี่ยโอ้โหหาพนักงานเข็นรถเข็นเนี่ยยาก
อืม
ก็จะเป็นตัวนี้ คนผู้ป่วยให้นั่งตรงนี้ก็เดินพาไปได้เลยครับผม
ใช่
ตัวนี้ ส่วนนั้นก็จะเป็น MR ที่มีแขนกล
มีแขนจะเรียกว่า CMR
CM อันนี้ CMR
ก็คือ เป็น AMR ที่มี แขนอยู่ข้างบนด้วย
แขนอยู่ข้างบนหยิบจับ
มันก็
นู่นนี่นั่นได้
เหมือนคนเลยทีเนี้ยมีทั้งขาทั้งแขนเดินไปไหนก็ได้ทำงานได้อิสระ
ครับ ครับ อืม
ปกติมันต้องตั้งแขนไว้กับที่
ครับ
มันก็ทำงานได้บางอย่างจำกัด
อันนี้ก็คือทีมงานเรา
ทำเองทั้งหมด
ทำเองทั้งหมด develop เองทั้งหมด
ใช่
เอาแน่นอนอันนี้มาจากไต้หวัน
อันนี้ซื้ออยู่แล้ว
อันนี้ซื้อนะ
<laughs> TM ก็ซื้อแต่ข้างล่างลงมาเนี่ย
TM นี้ซื้อ ข้างล่างลงมานี่คือทีมงานของเราเลย นะครับ
แน่นอนอยู่แล้วทำเองกับมือคนไทย
ทำเองกับมือคนไทยเลยแต่ว่าโปรแกรมยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่
โปรแกรมมี3ภาษา
มี3ภาษา
ไทยอังกฤษญี่ปุ่น
ไทยอังกฤษญี่ปุ่นนะ
เราทำโปรแกรมเองเพราะงั้น
ครับ
จะเอาภาษาอะไรบอกมา
เอาบอกมาเลย
ภาษาจีนก็ได้แต่หาคนแปลมาด้วยนะ
อ๋อ
<laughs>
<laughs> โอเค นี่
อันนี้คือตัวนั้น
เข้ามา ตัวนู้นโอเคครับ
To drive to destination.
อยากจะลองขึ้นไปทดสอบน้ำหนักไหม
ลองพี่
ขึ้นไปนั่งดีๆนะอย่าร่วงนะ
โอเค
แล้วใครจะถือกล้องล่ะเนี่ย
จับ
อืม
จับให้ ผมนั่งตรงนี้นะ
นั่งดีๆนะจับดีๆนะบอกให้ <laughs> เพราะ
ได้ จับแล้วเนี่ย
คนบังคับก็จะแกล้งคนนั่งนิดนึง
อันนี้ผมหนักประมาณ80โลนะเอ้ยไม่ใช่ดิ85กิโล
85อ๋อตัวนี้มันรับโหลดได้100โล
ใช่ โอ้ครับผม
มันรับโหลดได้100โล
ทำไมมันวิ่งอัตโนมัติ ไม่ smooth
เดี๋ยวแป๊บนึงปรับความเร็วก่อน ความเร็วไม่พอเหมาะ เฮ้ยโทษทีหลุดเฟรม อย่าวิ่งแบบอัตโนมัติดีกว่า
อ่าเอออัตโนมัติดีกว่าพี่ปรับง่ายกว่า
ถ้าใช้ ปล่อยง่ายกว่า อ๋อ ขาบัง <laughs> ยืนก็ได้นะ
นะเตรียมอะไร
<laughs> คือขาเราอะห้อยบังตัวเซ็นเซอร์มันนึกว่าสิ่งกีดขวางมันเลยไม่ไป คร่าวๆประมาณนี้
ครับ
มันเห็นชายกางเกง
ครับ
ว่าเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงใต้เรานั่งพอดี
อ่า
มันนึกว่าเป็นสิ่งกีดขวางมันเลยไม่ยอมไป โอเคประมาณนี้ก็คือมันรับน้ำหนักได้
ครับ
100โล อยู่ที่ว่าจะเอาอะไรไปใส่
ก็คือแต่ว่าอันนี้สำหรับ ก่อนอื่นก็คือมีน้ำหนักแล้วมันจะพาไปนู่นนี่นั่น
ส่งของ
ครับส่งของได้อะไรได้ ทีม service ทีมอันนี้เราเป็นคนทำเอง
แน่นอนแน่นอน
ตัวมือ เราไม่ได้สั่งมาจากที่ไหนนะครับ Made in Thailand
In Thailand ไม่ in Thailand แน่นอนอะไรบางตัวก็ต้องสั่งนำเข้าอยู่แล้ว <laughs> เซ็นเซอร์เนี่ยเรา
by โอเคครับผม ใช่ใช่
ไทยเราทำไม่ได้
ครับ เพราะว่าอันนี้เราทำเองครับ
เราสั่งเซ็นเซอร์มาอะไรมาแต่วงจรโปรแกรมซอฟต์แวร์ทุกอย่างเรา
แอปพลิเคชัน
ทำที่นี่ นี่คือตัวอย่างซอฟต์แวร์
นี่ตัวซอฟต์แวร์ครับ
เป็น web-based เนี่ยหุ่นอยู่นี่
ครับ
ทำงานอัตโนมัติ เห็นไหมมีเส้นทางการเคลื่อนที่
อืม ก็จะพาไป
เมื่อกี้ขามันบังไงมันเลยเดินไม่ smooth
อ๋อ อ๋อ
แต่ถ้า
คือผมต้องยืนดีๆ มันต้องมีที่จับอะนะไม่งั้นผม <laughs> ล้มเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ร่วงแน่นอน
แล้ว ต้องมีแบบที่นั่งดีๆ
ใช่
ครับผม นี่เราก็ สั่งมา
อืม
ครับผม
ก็คือสั่งงานแบบจิ้มๆเลย
ครับผม
ให้มันไปไหนก็ จิ้มๆเหมือนกันแล้วมันก็จะ สร้างเส้นทางการเคลื่อนที่แล้วมันก็เคลื่อนที่ไป
อือฮึแค่นี้ก็จะมาแล้ว
อัตโนมัติ ไม่ต้องใช้เส้นอะไรที่พื้นเลย ที่ฝ้าก็ไม่ต้องติด
ไม่ต้องติดอะไร
ไม่ต้องติดอะไรทั้งนั้น
อยู่ที่ map
<laughs> อยู่ที่ map
สร้าง map ให้มัน
สร้าง map
โอ้นี่คือ ถ้าใครมีลูกเนี่ย ที่เก่งอะไรนะ Roblox นี่
อ่า
เล่น map ไหน map ไหนเนี่ยเขารู้เลย
แน่นอนแน่นอนเปลี่ยน map ได้ตลอด
โอเคเป็น map เป็น map ได้เลย ไอ้ลูกสาวผมเนี่ยเล่น อ๋อนี่โอเค
อ่า
โอเคครับ
ครับผม
นี่คือ robot ที่เรากำลัง modify อยู่แล้วก็บางงานก็เราก็ได้ทำไปแล้วอันนี้ก็ทำไปแล้ว
อืม
รอทำงานครับอันนี้
วันนี้ขายไปตั้ง10ตัวแล้ว
อ๋อ
13ตัวแล้ว
นี่เราทายในตลาดไปแล้วเกือบ13 ตัวแล้ว
แบบเนี้ย 3 ตัวแล้วอยู่ในลายผลิตแล้ว
อยู่ในลายผลิตแล้วนะครับ ใครสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ทีมงาน Robo Support แนะนำ ของก็ดีจริงๆนี่ครับคุยกับดรได้นะครับครับ ถ้าใครสนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ มัน work มากมันใช่เลย สำหรับสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับ มีหลายตัวมากเลย นี่ อันนี้ก็มี robot หลายตัว ก็อยากจะ ก็ทำงานร่วมกับหลายยี่ห้อครับ อันนี้น่าจะไต้หวันนะครับ robot ตัวนี้ TM อันนี้ทำงานร่วมกับ จากสวีเดน ABB นะ ครับสนใจก็สอบถามครับ อันนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ